สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับ วันนี้ช่างกิจจะมารีวิวรถก่อนส่งมอบ1คันนะครับ Grand Filano โฉมใหม่ล่าสุดสีดำตัวท็อป ABS คันนี้จัดส่งให้ลูกค้ากรุงเทพมหานครนะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งตัวนี้เป็นโฉมเก่าปี 2021 นะทุกคน สีน้ำตาลตัว standard นะ ตัวนี้ราคา 60,000 กับอีก 3,000 บาท รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะ จริงๆแล้วช่างกิจต้องบอกว่าตอนแรกก็นึกว่าเขาจะไม่ผลิตตัวโฉมปี 2021 แล้วนะ แต่เมื่อวานมีรถเข้ามา 1 คันนะสำหรับโฉมเก่าปี 2021 นะครับ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะ ใครที่สนใจใครที่ตามหาอยู่นะรีบๆนะ มีคันเดียวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวตัวใหม่สีดำส่งมอบให้ลูกค้าแล้วก็จะมารีวิวคันสีน้ำตาลตัวนี้เลยนะทุกคนปี 2021 นะครับ คันนี้มีราคาที่ถูกนะเมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นท็อปตัวโฉมล่าสุดนะครับ ตัวท็อปคันนี้จะมีราคาอยู่ที่ 71,500 นะ แต่ถ้าเป็นตัว standard คันนี้จะมีราคาอยู่เพียงแค่ 60,000 กับอีก 3,000 บาทเท่านั้นนะครับ
Fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
คันนี้ ต้องบอกว่า เป็นโฉมเก่านะทุกคนเป็นโฉมเก่านะ แต่ผลิตใหม่ๆเลยนะคันนี้เพิ่งวิ่งออกจากลายผลิตวันที่ เดี๋ยวสังเกตจะดูก่อน คันนี้เป็นรถใหม่นะทุกคนเป็นรถเพิ่งผลิตนะ เพิ่งวิ่งออกลายผลิตวันที่สังเกตจะให้ดูนะวันที่ 8 เดือน 6 2566 นะครับนั่นหมายความว่ารถรุ่นนี้ยังมีการผลิตอยู่นะ ยังไม่ได้เลิกผลิตนะครับสำหรับ Grand Filano โฉมเก่านะช่างกิจมีมา 1 คันวันนี้ ใครที่อยากได้รีบๆนะครับ add ไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้นะ มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับ เดี๋ยวมาดูคันสีดำก่อน คันนี้ เป็นตัวโฉมปี 2022 นะทุกคนถ้าเราจะพูดถึงในเรื่องของข้อมูลทางด้านเทคนิคจริงๆเนี่ยโฉมนี้เราต้องบอกว่าเป็นโฉมปี 2022 นะ ยังไม่ใช่ปี 2023 นะ 2023 ยังไม่มีนะครับ ตัวนี้เป็นโฉมปี 2022 ส่วนคันสีน้ำตาลคันนู้นเป็นโฉมปี 2021 นะครับ นี่คือทำความเข้าใจกับเพื่อนๆก่อนนะ มีหลายๆคนที่สอบถามว่า 2022 กับ 2023 ต่างกันไหมจริงๆแล้ว 2022 ก็คือโฉมล่าสุดนะ 2023 ยังไม่มีการเปิดตัวใหม่นะทุกคน คันนี้ลูกค้าทางกรุงเทพมหานครนะครับ สั่งซื้อกับช่างกิจนะทำการจัดส่งให้ตัวนี้จองไม่นานนะทุกคน จองประมาณ 2 สัปดาห์ได้นะครับ เป็นตัวท็อป ABS สีดำนะครับ ราคา 71,500 รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ ตัวนี้ลูกค้าต้องจ่ายค่าส่งอีกต่างหากนะทุกคนนะ จ่ายค่าส่งอีกต่างหาก แต่การันตีได้ว่ารวมค่าส่งแล้วยังคุ้มกว่า ซื้อที่กรุงเทพนะกรุงเทพมีราคาที่แพงนะทุกคน ตัวนี้เป็นตัว 2022 กับ 2021 หลายๆคนก็สงสัยว่าเครื่องยนต์เหมือนกันไหม จริงๆแล้ว เครื่องยนต์เหมือนกันนะทุกคนเป็นเครื่องยนต์ 105 cc Blue Core Hybrid เหมือนกันทุกอย่างนะ แต่จะมีความแตกต่างคือการดีไซน์นะ การดีไซน์จะแตกต่างกันนะเดี๋ยวจะให้ดูอย่างแรกก่อนที่ความแตกต่างของเขาคือการดีไซน์ แล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือเรื่องของระบบไฟนะ ตัวโฉมปี 2022 จะเป็นระบบที่เป็น LED ทั้งหมดรอบคันนะ แต่ตัวปี 2021 ยังเป็นตัวหลอดไส้อยู่นะครับสำหรับไฟเลี้ยวนะครับนี่คือความแตกต่างนะ และอีกอย่างหนึ่งในตัวโฉมปี 2022 เขาจะสามารถเชื่อมต่อกับตัวเทคโนโลยี Y Connect ได้ทุกคันนะ ตัว 2021 จะไม่สามารถเชื่อมต่อกับ Y Connect ได้นะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ประมาณนี้นะ ระบบ Stop and Start System เหมือนกันนะครับ ไม่ได้มีความแตกต่างตัวท็อปตัว standard ก็แบ่งแยกตัวกุญแจรีโมทกับตัวกุญแจ smart key แล้วก็ระบบเบรกที่เป็น ABS กับระบบธรรมดาเหมือนกันนะทุกคนนี่คือตัว 2021 กับ 2022 นะ เดี๋ยวจะให้ดูคันนี้ก่อนให้ลูกค้าดูก่อน รีวิวให้ลูกค้าดูก่อน รถสวยมากนะ วันนี้จะทำการจัดส่งให้นะครับ กรุงเทพมหานครนะ ตัวกระจก สายขวาช่างเกตใส่ใต้เบาะให้นะครับ ใครที่ซื้อกับช่างเกตก็จะมีตัวหมวกกันน็อกแถมให้แบบนี้นะครับหมวกกันน็อกแบบเต็มใบแบบนี้นะ แล้วก็จะมีเสื้อนะครับ เสื้อบิ๊กยามาฮ่านะ ตัวนี้เป็นเสื้อบริษัทนะครับ แถมไปให้เลยนะครับ แล้วก็ตัวกระจกก็จะอยู่ใต้เบาะนะ ลูกค้าสามารถ ใส่เองได้นะ เพราะว่า ช่างเกียรติไม่ใส่ให้เพราะว่าในการขนส่งอาจจะมีความเสียหายได้ช่างเกียรติเลยตัดปัญหาแล้วก็ไม่ใส่ตัวกระจกให้นะครับ ตัวน้ำมันช่างเกียรติเติมให้พอแค่สตาร์ทเครื่องนะครับ เพราะว่าทางไปรษณีย์เขาเป็นกฎของเขาว่าห้ามเติมน้ำมันเยอะนะ ถ้าเราเติมไปเยอะเขาก็ดูดออกเหมือนเดิมนะอันนี้ก็ ไม่จำเป็นที่เราจะต้องเติมเยอะนะครับคันนี้เป็นสีดำรถใหม่ 100% นะทุกคน เดี๋ยวช่างกิจจะให้ดูเป็นตัว smart key ด้วย เนี่ย เปิดสวิตช์ปุ๊บ ตัวหน้าจอก็จะแสดงขึ้นนะครับ ตัว กิโลสะสมเป็นศูนย์อยู่นะทุกคนนะเป็นศูนย์นะ เนี่ยเป็นรถใหม่ 100% นะครับไม่ใช่รถเก่านะเนี่ยเป็น0 กิโลอยู่นะครับไม่เคยวิ่งเลยนะครับสำหรับ แกรนคันนี้นะตัวหน้าจอก็ดีไซน์แตกต่างจากตัวนู้นนะครับก็เป็นจอ2ชั้นที่ดีไซน์แตกต่างกันนะครับ ตัวท็อป ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งคือเจ้าตัวเบาะของเขานะสังเกตดูว่า เบาะจะเป็นผ้าหนังสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ตัวขอบจะเป็นสีดำเย็บด้วยคำว่า Grand Filano ด้านข้างแบบนี้นะเป็นความพรีเมียมมากกว่าในรุ่นที่เป็น standard นะครับ ตัวสีดำจะเป็นสีดำเงานะทุกคนสังเกตดูว่าจะเป็นสีดำเงานะจะไม่ใช่สีดำด้านนะครับเป็นสีดำเงาตัวไฟท้าย ก็ดีไซน์ใหม่นะทุกคนรถใหม่ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะช่างกิจทำการจัดส่งให้นะครับตัวนี้ลงทะเบียนการรับประกัน5 ปี 50,000 กิโลให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับพรบคุ้มครองนะครับช่างกิจทำการจัดส่งให้นะทุกคันที่ซื้อกับช่างกิจนะจะได้การรับประกัน5 ปี 50,000 กิโลทุกคันนะครับแต่ลูกค้าต้องนำรถเข้าเช็คสภาพตามที่ทางยามาฮ่ากำหนดนะครับมีบอกหลังคู่มือนะคู่มือรับประกันเพื่อนๆสามารถอ่านหลังคู่มือได้นะครับถ้าอยากได้การการันตีต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ทางยามาฮ่ากำหนดเท่านั้นนะครับ
Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me.
เดี๋ยวต่อไปช่างกิจจะมาขายของแล้วทีเนี้ยคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะทุกคนรถเข้าใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับผลิตวันที่8 เดือน 6 นะเพิ่งมาถึงช่างกิจเมื่อวานนะครับคันนี้ยังมีเจ้าของนะราคาเพียงแค่ 63,000 บาทเท่านั้นนะทุกคนรวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ คันนี้เป็นสีน้ำตาลหรือว่าเป็นสีเรียกว่าเป็นสีกาแฟก็ได้นะทุกคนเป็นสีกาแฟก็ได้ตัวการออกแบบการดีไซน์ก็จะเป็นรูปทรงเก่าอยู่นะตัวระบบ Stop and Start System มีมาให้นะครับระบบ Start ให้มาระบบ Start มือแล้วก็ระบบ Start เท้าสำรองให้นะครับตัวระบบกุญแจตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบดอกเสียบนะเพราะว่าเขาเป็นตัว standard กุญแจ ดอกที่เป็นดอกหลักเขาจะสามารถส่งสัญญาณหาตำแหน่งจุดจอดรถได้นะครับ ตำแหน่งจุดจอดรถได้แล้วก็ตัวเปิดเบาะหรือว่าตัวเปิดเติมน้ำมันก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้ทั้งหมดนะครับเติมน้ำมันก็สามารถเติมฝั่ง ซ้ายมือตรงนี้ได้เลยนะครับด้านล่างก็มีช่องเก็บของอเนกประสงค์ให้อีกเล็กๆนะครับสามารถใส่โทรศัพท์ใส่ขวดน้ำได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะมีหลายคนนะที่ยังตามหาโฉมนี้อยู่นะหนึ่งแหละถ้าซื้อตัวนี้ คุณจะได้ราคาที่ถูกกว่าที่เป็นตัวใหม่นะเพราะว่าตัวใหม่ standard เขาอยู่ที่ไป 67,000 นะแต่ตัวนี้มีราคาอยู่ที่ 63,000 นะก็ต่างกันอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับสำหรับ standard ตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับเรื่องของเครื่องยนต์เหมือนกันทุกอย่างนะครับไม่มีการแตกต่างใดๆนะครับแต่แตกต่างกันคือการดีไซน์นะครับการดีไซน์จะแตกต่างกันนะจะให้สังเกตดู ตัวใหม่นู่นกับตัวเก่านะทุกคนตัวเก่าตัวไฟท้ายเขาก็จะเป็นดีไซน์ที่เป็นทรงเก่าอยู่นะยังไม่ใช่ทรงใหม่นะครับตัวไฟเลี้ยวก็จะเป็นหลอดไส้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ก็จะมีความแตกต่างอยู่ประมาณนี้นะ Y Connect ไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะครับตัวล้อตัวเครื่องยนต์ตัวระบบเบรก เหมือนกันทุกอย่างสำหรับตัวใหม่กับตัวเก่านะไม่ได้มีความแตกต่างนะครับคันนี้ยังไม่ได้ขายนะใครที่สนใจรีบๆนะครับมีคันเดียวคันนี้เท่านั้นนะทุกคน 63,000 บาทรวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับใครที่อยากได้รีบๆนะครับ add ไลน์สอบถามช่างกิจเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวิธีการซื้อขายนะ สำหรับวันนี้ก็มารีวิวรถก่อนส่งมอบนะครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะ ทางกรุงเทพมหานครนะครับ ให้ช่างกิจจัดส่งเจ้าตัว Grand Filano ตัวท็อปปี 2022 ล่าสุดสีดำคันนี้ให้นะครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับรถของทางยามาฮ่าทุกรุ่นนะครับสามารถติดต่อสอบถามที่บริษัทกิจเจริญไทยบนทุกสาขานะครับหรือยังให้ช่างกิจทำการจัดส่งให้ก็สามารถ add ไลน์สอบถามพูดคุยวิธีการซื้อขายได้นะครับช่างกิจมีบริการจัดส่งให้ทุกคนทั่วประเทศนะครับสำหรับรถของทางยามาฮ่าทุกรุ่นนะครับ เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Buried in my grave, 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display.